สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้เรามาดูเหรียญกษาปณ์ที่ผมเคยถ่ายไปครั้งหนึ่งแล้วนะ แต่ตอนนั้นผมหาหนังสือกษาปณ์เมืองสยามเล่มนี้ไม่เจอนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เอาข้อมูลพวกนี้ มาให้เพื่อนๆชมนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญองค์กร องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับ ถวายพระเกียรตินะฮะ อัญเชิญพระบรมฉายา สาธิสลักษณ์นะฮะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะลงบนเหรียญเคียสนะครับ ชื่อยาวนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะ ก็เป็น Award of the Kias นะฮะ Medal of Queen เอช เอ็ม นะฮะสิริกิติ์ by FAO นะฮะ ชื่อยาวมากๆนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ ที่ผมเคยบอกผมทำความสะอาดตอนนั้นผมได้มาก็คือ โทรมมากนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของข้อมูลสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นเหรียญ เมื่อ สิบเจ็ด มิยอสองห้าสองสาม เนี่ยนะ มีชนิด เก้าพัน บาทนะครับ เป็นเหรียญทองคำนะครับเพื่อนๆ ขนาดก็ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะฮะ จำนวนการผลิตแค่ สามพันเก้าร้อย เหรียญนะครับ เหรียญทองคำสร้างน้อยมากนะครับ ยู เอ็น ซี อยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ทีนี้ก็มีเหรียญที่เป็นอ่าเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินเนี่ยชนิด หกร้อย บาทนะครับเพื่อนๆ ขนาดก็ สามสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะฮะ ผลิตก็แค่ สองหมื่นสามพัน เหรียญนะฮะ สร้างน้อยมากๆนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณสักเกือบพันบาทนะครับ ทีนี้เรามาดูเหรียญที่เรามีในมือนะครับ ก็คือเป็นเนื้อ เนี่ยฮะคิวโปนิกเกิลไส้ทองแดงนะครับ อันนี้ก็ขนาดแค่ สามสิบ มิลลิเมตรนะครับ สร้างเยอะนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้สร้างน้อยนะครับ นี่นะครับ เก้าล้านเหรียญนะครับ นี่ฮะ นี่นะฮะคิวโปนิกเกิลไส้ทองแดงนะครับ เก้าล้านเหรียญนะครับ เพื่อนๆอย่าอย่าสับสนนะครับ ว่าสร้างสร้างน้อยนะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงนะครับ แต่ก็มีรูปแบบที่สวยงามเหมือนกับเหรียญราคาสูงๆนะครับ เนี่ยนะฮะก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับ พร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆจากเหรียญจริงนะครับ นะฮะเหรียญนี้ค่อนข้างสภาพแบบใช้งานมาแล้วนะครับ ก็เลย เนี่ยจะแบบมีการสึกหรอนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังยังใช้มา ดูกันเพื่อเป็นความรู้ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ดูนะครับ เหรียญเคียสนะครับ นี่นะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะฮะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะฮะ ดูตรงเส้นนะติดปึ๊ดๆเลยนะฮะ นี่ฮะ ก็เป็น รวบพระเกศาแล้วก็มี อ่าผมเรียกไม่ถูกนะฮะว่า อะไรนะ ครอบอยู่นะฮะ นี่นะฮะแล้วก็เป็นพระบรมราชินีนาถนะอย่างที่เราทราบนะคำว่านาถก็คือ ต้องเป็นพระราชินีที่เคย สำเร็จราชการนะถึงจะมีคำว่านาถต่อท้ายได้นะครับ ก็คงจะเป็นช่วงที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าน่าจะเป็นช่วงที่ในหลวงรเก้าทรงผนวดนะฮะในช่วงเวลานั้นอาจจะต้อง ให้สมเด็จพระราชินีนาถ แทนพระองค์ไปชั่วคราวนะครับ ก็เลยมีคำว่านาถต่อท้ายของสมเด็จพระราชินีนะครับ มุมนี้สวยนะฮะชัดนะฮะเนี่ย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะฮะ ค่อนข้างจะสึกนิดนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ก็ยี่สี่สิบกว่าปีนะครับ แล้วก็ที่ผมเจออยู่ในบ้านนี่ก็คือเป็นสภาพใช้นะครับ ก็เลยค่อนข้างจะมีส่วนที่แบบสึกหรอบ้างนะฮะ นี่นะครับ ส่วนขอบก็จะเป็นเนี่ยไส้ทองแดงคิวโปนิกเกิลนะเห็นไหมฮะจะเกิดสนิม ของทองแดงขึ้นมาเป็นสีเขียวนะจริงมันก็คือสีฟ้าของออกไซด์นะครับแล้วก็พอเจอแดงด้วยมันก็เลยเป็นเขียวสีเขียวให้เราเห็นแบบนี้นะครับ ก็คิวโปนิกเกิลไส้ทองแดงนะครับ นี่นะส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีคำว่าเหรียญเคียสเนี่ยนะนี่นะฮะ C E R เนี่ยนะ E S เนี่ยนะ แล้วก็ทำเป็นภาพนะอันนี้ผม น่าคิดว่าเขาจะน่าดีไซน์เหมือนทรงเมล็ดข้าวนะครับเนี่ย นะครับ ข้อความก็เนี่ยนะ สิบสองสิงหาคมนะครับสองห้า สองสามนะครับ ประเทศไทยนะ นะฮะ นี่แล้วก็เป็นภาษา อังกฤษนะครับ สิบสองนะฮะออกัสนะฮะ หนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับ ก็บวกห้าสี่สามพอดีก็จะกลายกลับมาเป็นสองห้าสองสามนะครับ ไทยแลนด์นะครับ ด้านล่างก็จะมีมูลค่าเหรียญนะครับก็คือห้าบาทนะครับ นี่นะครับห้าบาทนะครับ ห้าบาทภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ FAO นะครับ นี่นะก็องค์การอาหารและ เกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับ โอเคครับ ส่วนภาพนะครับก็จะ น่าจะเป็นผลงานของพระองค์นะครับที่ส่งเสริม ศิลปาชีพของ ชาวนาชาวไร่ต่างๆที่หลังจากมีเวลาว่างนะครับอันนี้ก็คือ ชีวิตเกษตรกรก็คือการดำนานะครับใส่งอบแล้วก็ ดำข้าวอยู่เนี่ยนะฮะดำนาข้าวอยู่นะครับ พอเสร็จจากภารกิจการทำนาข้าวนะครับมีเวลาว่างก็มาทำเป็นหัตถกรรม จักสานทอผ้านะฮะภาพนี้ก็เลยเป็นภาพ แม่แม่บ้านเนี่ยกำลังทอผ้าอยู่เนี่ย ก็ใช้เวลาว่างจากการทำการเกษตรมาทอผ้านะครับก็ทำให้มีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นมานะครับทำให้ชีวิตของเกษตรกรมั่นคงขึ้นนะครับ นี่นะฮะ ตัวฟอนต์อะไรก็อาจจะเบลอลงกว่าเดิมนิดนึงนะเพราะเป็นสภาพใช้นะครับเพื่อนๆ ถ้าได้สภาพใหม่ๆมาคงจะสวยมากๆเลยนะครับเหรียญนี้ นี่นะฮะ โอเคครับเพื่อนๆก็ เบื้องต้นนะครับ เนี่ยนะฮะ สร้างเยอะนะครับเก้าล้านเหรียญนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆวันนี้ก็ แบ่งปันข้อความข้อมูลกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับชื่อยาวนิดนะครับ องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับ ถวายพระเกียรติอัญเชิญ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ลงบนเหรียญเคียสนะครับนี่ นี่คือชื่อนะครับนี่นะเหรียญเคียสนะครับนี่นะ โอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ